วิธีการจัดการข้อมูลติดตามการขออนุมัติและจัดซื้อจัดจ้างโครงการทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ วิธีการจัดการข้อมูลติดตามการขออนุมัติและจัดซื้อจัดจ้างโครงการ ให้ไปที่ระบบติดตามสถานะโครงการ จากนั้นทำการเลือกติดตามการขออนุมัติและจัดซื้อจัดจ้างโครงการ ทำการเลือกเงื่อนไข เช่น รหัสโครงการ หรือชื่อโครงการ ระบบจะแสดงรายละเอียดของโครงการที่เราเลือกไว้ จากนั้นทำการเลือก dropdown เมนู จัดซื้อจัดจ้าง เมื่อเลือกจัดซื้อจัดจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดปุ่มยืนยัน เพื่อบันทึกข้อมูลจัดซื้อจัดจ้าง ต่อมาให้คลิกที่ปุ่มเพิ่ม ทำการกรอกรายละเอียด เช่น สถานะขออนุมัติและจัดซื้อจัดจ้าง หมายเหตุ จากนั้นทำการกดปุ่มบันทึก กดยืนยัน ระบบจะบันทึกข้อมูลสถานะขออนุมัติและจัดซื้อจัดจ้างสำเร็จ เพียงเท่านี้วิธีการจัดการข้อมูล ติดตามการขออนุมัติและจัดซื้อจัดจ้างโครงการ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย